เปิด 5 คนดังร่วมงานบริษัทชั้นนำมีกระแสขายดีสวนทางเศรษฐกิจ
เปิดตัวมาแป๊บเดียวยอดขาย 1 ล้านขวด
หลายคนไม่ได้เป็นแค่พรีเซนเตอร์แต่มีดีกรีเป็นถึงบอส เรียกได้ว่าระดับตัวพ่อตัวแม่กันทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ คนที่ 5 กันกันตถาวร พิธีกรชื่อดังที่พ่วงตำแหน่งสูงเป็นถึงบอสกัน CMO ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด ที่นับได้ว่าเป็นหน้าเป็นตาของแบรนด์ขยันทำงานทั้งในและนอกวงการบันเทิงเลยจริงๆ เก่งทุกบทบาทมีวาจาคมคาย ตอนพูดเปิดตัวถึงบริษัทอย่างปัง ฟังแล้วไม่เชื่อไม่ทำจะไหวเหรอคะ
วันนี้คุณต้องเข้าใจว่าคุณไม่ได้มาทำงานให้กับบริษัท The iCon Group นะคุณกำลังเป็นเจ้าของร่วมกับบริษัท The iCon Group ลงทุนอะไรก็ต้องใช้เงิน อยู่ที่ว่าปลายทางคุณอยากได้อะไร
จนกันขึ้นแท่นลูกรักท่านประธานที่เปย์หนักมากวันเกิดก็เซอร์ไพรส์ด้วยรถตู้สุดหรูและเงินสดอีก1 ล้านบาทบอกได้คำเดียวเลยว่า big boss ทั้งรักทั้งเอ็นดูกันสุดๆไปเลยค่ะ คนที่ 4 มินพีชญานางเอกที่สวยรวยเก่งเป็นเจ้าของหมู่บ้านไม่พอมินยังดำรงตำแหน่ง CCO ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรต้องบอกเลยว่ารวยระดับพันล้านหาเงินใช้เองไม่ได้ใช้เงินพ่อแม่โดยมินก็เป็นพรีเซนเตอร์และ head ของเซรั่มตัวดังที่แค่เปิดตัวก็ขายได้ล้านขวดแล้ว
เซรั่มอะไรอ่ะ เปิดตัวมาแป๊บเดียวยอดขาย 1 ล้านขวด
ธรรมดาซะที่ไหนไม่แปลกใจเลยที่เธอจะรวยฉ่ำมีเงินช้อปปิ้งวันละ 6-7 ล้านเพราะตอนทำงานเธอก็ทุ่มสุดตัวมีความน่าเชื่อถือเป็น working woman ที่เห็นแล้วก็อยากจะร่วมงานด้วยจังเลยนอกจากขยันไม่หยุดแล้วมินก็ยังอยากช่วยเหลือคนอื่นอีกด้วยสวยใจบุญนางฟ้าตัวจริงเลยทีเดียวค่ะ
ก่อตั้งบริษัทนี้ขึ้นมา เพราะอยากจะสร้างงานและอยากจะเห็นทุกคนประสบความสำเร็จไปด้วยกันแบบไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังและไม่ปล่อยมือ
คนที่ 3 แซมยุรนันท์พระเอกหล่ออมตะที่ต้องบอกเลยว่าหน้าตาอ่อนเยาว์ตลอดกาลและยังมีรูปร่างทองเหมือนสตัฟเอาไว้แม้อายุจะก้าวเข้าสู่วัยเลข 6 แล้วก็ตามแถมแซมก็ยังมีหลากหลายบทบาทหน้าที่เป็นนักแสดงนักธุรกิจที่ไม่เคยหยุดนิ่งมีข้อมูลเผยมาว่าแซมนั่งแท่น CRO ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาและวิจัยผลิตภัณฑ์ถือเป็นพี่ใหญ่ของบ้าน
ตำแหน่งของพี่แซมครับนั่นคือ CRO ครับผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาและวิจัยผลิตภัณฑ์ หรือ Chief Research Officer นั่นเองมีความรู้มีความสามารถในเรื่องของ Health และ Wellness ครับ
แซมเป็นหน้าเป็นตาที่ใครเห็นก็ต้องเชื่อถือเพราะเขาขึ้นชื่อเรื่องทำธุรกิจด้านสุขภาพการันตีโดยความหล่อสุขภาพดีของเขาเองเขาบอกว่าสินค้าดีต้องมีคุณภาพถึงจะขายได้
สินค้าไม่ดีขายได้ไหม
ไม่ได้
ได้
จริงเหรอ
แต่ได้ครั้งเดียวถูกต้องไหมก็มันไม่ดีอ่ะ
แต่ล่าสุดหลังจากมีกระแส Talk of the Town แซมก็ออกมาบอกแบบแมนๆเลยว่าไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆหรือเป็นส่วนหนึ่งในฝ่ายบริหารของที่นี่เขาเป็นแค่พรีเซนเตอร์สินค้าเท่านั้นจ้า คนที่ 2 โดมปกรณ์หนุ่มหล่อขั้นเทพลูกรักพระเจ้าที่เข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์คอลลาเจนยอดฮิต ให้สรรพคุณครอบคลุมรอบด้านทั้งหน้าตาผิวพรรณและสุขภาพ แค่เห็นหน้าพี่โดมเงินในกระเป๋าหลายคนก็สั่นพร้อมเปย์ขึ้นมาทันที ยิ่งช็อตที่พี่โดมออกปากชวนให้ทุกคนมาเป็นทีมเดียวกัน พร้อมพากันเรียนรู้ไปสู่ความสำเร็จได้ยินแล้วก็อยากจะรีบไปเดินเคียงข้างทันใด แถมเปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์แค่เดือนเดียว ยอดขายทะลุ 200 ล้านไปแล้ว ซึ่งพี่โดมก็จัดว่ารวยมาก ทำงานตั้งแต่เล็กเป็นนักร้องดีเจเดินแบบเล่นละครและพิธีกร รวมถึงพรีเซนเตอร์ตัวท็อปๆของเมืองไทยเลยค่ะ คนที่ 1 บอยปกรณ์พระเอกหนุ่มเซอร์แสนทะเล้นเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวใหญ่แห่งนี้ ทำงานกันเหมือนพี่เหมือนน้องรับหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์กาแฟตัวดัง ซึ่งบอยเคยรั่นเอาไว้ว่าการได้ร่วมงานกับบริษัทแห่งนี้แตกต่างจากที่อื่นมากๆ เพราะมีคุณภาพน่าเชื่อถือบอสก็เก่งวิสัยทัศน์ดี นอกจากพัฒนาสินค้าแล้วก็ยังได้พัฒนาคนไปด้วยนั่นเอง
มันดีกว่าที่อื่นยังไง
สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าประทับใจมากๆ เรื่องของสินค้าอ่ะต้องมีคุณภาพ เรื่องของผู้นำองค์กรต้องเป็นคนที่ดีมีคุณภาพเก่งนะฮะ
ครับ ถูกต้อง
เรียกได้ว่าบอยเองก็ขยันทำกินไม่แพ้คนอื่นๆเลย เป็นนักแสดงเจ้าของธุรกิจ entertainment และยังเป็นพรีเซนเตอร์อีกด้วย โหมดไลฟ์สดขายของก็อ้อนเก่งซะเหลือเกินค่ะ